กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ เดินหน้าจัดงานธงเขียวราคาประหยัด ณ สหกรณ์การเกษตรวิเศษชัยชาญจำกัด อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนนโยบาย Quick Big Win ของนางศุภจี สุธรรมพันธุ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ที่มุ่งเน้นการดูแลราคาสินค้าเกษตรและลดต้นทุนการผลิต โดยการจัดงานครั้งนี้จะช่วยบรรเทาภาระต้นทุนการเกษตรที่เกษตรกรได้รับผลกระทบจากอุทกภัยตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการฟื้นฟูพื้นที่เพาะปลูกภายหลังน้ำลด และเตรียมเพาะปลูกข้าวนาปรังในระยะต่อไป การจัดงานธงเขียวราคาประหยัดจังหวัดอ่างทอง ถือเป็นการจัดงานครั้งที่ สิบหก ซึ่งที่ผ่านมาในจังหวัดอื่นๆได้รับเสียงตอบรับอย่างดีจากเกษตรกร เพราะนอกจากลดต้นทุนให้เกษตรกรได้จริงแล้ว ยังคงคุณภาพของสินค้าไว้ในราคาที่เป็นธรรม นอกจากนี้ยังเป็นโอกาสให้เกษตรกรที่มาร่วมงาน ได้แลกเปลี่ยนความรู้กับผู้เชี่ยวชาญด้านการเกษตร เพื่อให้ใช้ปุ๋ยและปัจจัยการผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด โดยเกษตรกรที่นำสมุดทะเบียนเกษตรกรหรือสมุดเล่มเขียว พร้อมบัตรประชาชนตัวจริงมายืนยันตัวตนภายในงาน จะได้รับสิทธิ์ซื้อปุ๋ยเคมี หก สูตรยอดนิยมในราคาพิเศษ พร้อมรับคูปองส่วนลดเพิ่มอีก ห้าสิบ บาท สำหรับซื้อยาฆ่าแมลงและยาปราบศัตรูพืช